สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Unbox แล้วก็ Full Review ยาวๆใน YouTube กันอีกครั้งนะคะ เราไม่ได้มาอยู่ใน YouTube นานแล้วเนาะวันนี้มีคนส่งของมาให้เรา Unbox แล้วก็รีวิวกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โดย Product ในวันนี้นะคะ InTrend Mall เป็นคนส่งมาให้เรารีวิวค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆดูกันว่า Product ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคทุกคนของที่เราจะรีวิวก็อยู่ตรงหน้านี้ตั้งแต่เปิดเทปแล้วนั่นแหละ วันนี้จะเป็น Portable Electric Espresso Machine นะคะ เป็นตัว Outin Nano ค่ะ ตรงหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเขาได้รับรางวัล 2 รางวัลเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Red Dot Winner ปี 2023 นะคะ แล้วก็ Design Award ปี 2024 ก็ค่อนข้างแบบน่าสนใจนะ มาดูกันเลยว่า Unbox แล้วจะเป็นยังไง ตัวกล่องก็ค่อนข้างแน่นหนานะคะ แล้วจริงๆ ถ้ามองเห็นจากตัวกล่องเนี่ย ก็จะรู้เลยว่ามันเหมาะกับสายแคมปิ้งนั่นแหละ นี่ สีกล่องสีเขียวสวยงามเชียวทุกคน โอเคทุกคนเรา unbox เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ของทุกอย่างอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายความพิเศษของตัว Outin Nano กันนิดนึง Outin Nano เนี่ยเป็น Espresso Machine แบบ Portable ใช่ไหมคะ ก็คือเขาสามารถพกพาออกไปข้างนอกได้ หรือจะอยากทำที่บ้านด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูข้อแตกต่างของตัว Outin Nano กับตัว Portable Espresso Machine อื่นๆ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาแจกแจงกันเป็นข้อๆแล้วกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวทำ Espresso Machine ที่ทำได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยค่ะ ก็คือทั้งแบบกาแฟสดนะคะ แล้วก็กาแฟแคปซูลค่ะ ก็คือสามารถทำได้ทั้ง 2 อย่างนะ ก็จะเห็นหลาย ๆ เจ้าว่าเขาทำได้เหมือนกันแหละค่ะ แต่ตัวนี้สิ่งพิเศษที่เราอยากจะพูดก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เรื่องนะคะ ก็คือ 1 เลย มันเป็นเครื่องทำ Espresso Machine แบบอัตโนมัติค่ะทุกคนก็คือเพียงแค่กดปุ่มค่ะ มันก็จะสามารถสกัดกาแฟออกมาได้เลยค่ะ อันนี้คือข้อดีข้อแรกนะคะ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้มันสามารถทำน้ำร้อนในตัวมันเองได้เลยนะคะ ดังนั้นเวลาเราออกไปเที่ยวข้างนอก outing ข้างนอกเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีกาค่ะ เราแค่เทน้ำอุณหภูมิปกติเข้าไป เครื่องนี้ก็จะสามารถทำเป็นน้ำร้อนออกมาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่า มันตอบโจทย์ pain point ของคนที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกได้จริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราว้าวแล้วกันค่ะว่า เหมือนเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะคะอันถัดไปที่เราอยากให้มาดูกันนะคะ ก็คือเรื่องของการดีไซน์ค่ะ การดีไซน์ก็จะเป็นการดีไซน์ที่เรียบง่ายนะคะ เป็นทรงกระบอก แล้วก็ถือถนัดมือจับได้ถนัดมือนะคะ ก็คิดว่าตอบโจทย์สำหรับการออกไปใช้งานข้างนอกค่ะ ตัว material ก็ดีมากนะทุกคนไม่กิ๊กก๊อกนะคะ ตัวเราว่าตัว body ไม่ใช่พลาสติกแน่ๆ เดี๋ยวเราจะไปหารายละเอียดขึ้นไว้ตรงนี้ให้ดูกันอีกทีนะคะ ดังนั้นใครสนใจก็สามารถกด pause เกี่ยวกับพวก material แล้วก็การดีไซน์ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ มาดูที่ฟังก์ชันและการใช้งานกันบ้างนะคะ ฟังก์ชันและการใช้งานอย่างที่เล่าไปเบื้องต้นนะคะ ว่ามันสามารถชงกาแฟได้ทั้ง2แบบนะคะ ทั้งกาแฟสดแล้วก็ตัวกาแฟแคปซูลนะคะ โดยข้อดีของเครื่องนี้เนี่ยนอกจากที่จะไม่ต้องมาปั๊มเองแบบ manual แล้วอะความดันบาร์ก็จะอยู่ที่ 20 บาร์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแรงบาร์ที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ได้มาตรฐานของการทำ Espresso ได้เลยนะคะทำให้ได้กาแฟที่เป็นคุณภาพออกมาค่ะสำหรับระบบทำความร้อนที่อย่างพูดถึงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าข้อพิเศษคือเราสามารถใช้กับน้ำอุณหภูมิห้องได้เลย แล้วก็สามารถทำให้มันร้อนขึ้นได้เลยนะคะ โดยระบบการทำความร้อนเนี่ยนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 200 วินาทีค่ะ ก็จะสามารถทำให้น้ำเนี่ยร้อนได้ถึง 92 องศา เป็นอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมกับการทำ Espresso ค่ะ ในขณะที่แบตเตอรี่จะอยู่ที่ความจุประมาณ 7,500 แอมป์นะคะ ซึ่งความจุแบตเตอรี่ขนาดนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าคุณใส่น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นลงไปนะคะ จะสามารถทำช็อต Espresso ได้ทั้งหมด 5 ช็อตนะคะ เนื่องจากว่ามันต้องใช้พลังงานในการทำให้น้ำมันร้อนใช่ไหมดังนั้นมันก็จะสามารถสกัดกาแฟได้อยู่ที่ประมาณ 5 ช็อตเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าคุณใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ เขาก็จะไม่ต้องใช้พลังงานตัวนี้ในการทำน้ำร้อนขึ้นมา ก็จะสามารถชง Espresso ช็อตได้ถึง 200 ช็อตค่ะ อันนี้ถ้าอยู่บ้านก็ใส่น้ำร้อนลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าออกไป outing อ่ะมันก็จะสะดวกตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องหาชาร์จหน่อยนะ ซึ่งการชาร์จไฟของเขานะคะ ก็จะสามารถชาร์จไฟได้หลากหลายแบบค่ะ ก็คือสามารถชาร์จได้ทั้งตัว USB-C นะคะ หรือจะชาร์จกับตัวที่เขี่ยบุหรี่ที่รถก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะมันเป็น worldwide charging นะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ สามารถใช้งานได้ทั่วโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาลองถอดประกอบดูนะคะ ว่าแต่ละชิ้นส่วนเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัว body ใช่ไหม ถ้าเราหมุนออกมาตัวนี้ ก็จะเจอกับอันนี้ค่ะทุกคน นี่อันนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวสำหรับใส่ Coffee Capsule แหละ ปิดให้สนิทใช่ไหมคะ แล้วก็สวมกลับเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำก็ปิดฝาตรงนี้ออกมา เทน้ำเข้าไปแต่ว่าถ้าใครอยากใช้กาแฟสดนะคะ เขาก็จะมีอีกบาสเกตหนึ่งให้ค่ะ เป็นบาสเกตอันนี้ วิธีคือเราต้องเปิดสิ่งนี้ออกมานะคะ แล้วก็ใส่ผงกาแฟเข้าไปในนี้ แล้วก็ปิด มันก็จะพอดีกันแหละ แล้วก็หมุนปิดค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำจริงกันดีกว่า โอ้ นี่มันมี short guide ให้อยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าโอเคกดค้างยาว 2 วิสำหรับต้องการอุ่นน้ำร้อนด้วยแล้วก็ extract นะคะ แล้วก็มีกด double click สำหรับแบบสกัดโดยตรงนะคะ แล้วอันสุดท้ายก็เป็นกดเพื่อหยุดค่ะ โดยวันนี้นะคะจะขอใช้กาแฟสดละกัน เพราะว่าไม่มีกาแฟแคปซูลอยู่ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู user guide กันนะ user guide ของเขาเนี่ยแนะนำว่าถ้าจะทำเป็นกาแฟสดเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้กาแฟอยู่ที่ประมาณ 5-7 กรัม เราเลือกอยู่ที่ 6 กรัม ขอเดินทางสายกลางนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ก็เดี๋ยวเรา เอาบาสเกตอันนี้นะคะ ถอดออกมาแบบนี้ ใส่กาแฟไปค่ะ บดกาแฟมาเรียบร้อย ใส่ไงให้ไม่หกอ่ะ นี่ง่าย ก็ใส่กาแฟลงไปในนี้เลยค่ะ อุ๊ย มันครอบกันพอดีสนิทอย่างนี้เลยทุกคน เลิศ นี่ เคาะหน่อย ปัดปาดนิดนึง ปัดปาด เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้ใช้ตูด อันนี้นะคะ แทมลงไป เบาๆ ไม่ต้องแรงนะทุกคน เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแรง เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาฝาอันนี้ ครอบไปเลยค่ะ ปิดให้สนิท แช่เด แล้วก็หย่อนลงไปในบาสเกตสุดท้ายที่เขารองรับอย่างนี้ นะคะ ใส่กลับเข้าไปค่ะ ซึ่งสิ่งที่วันนี้เราอยากจะทดลองทำนะคะ ก็คือ ขอทำแบบน้ำไม่ร้อนอะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกัน ซึ่งน้ำที่เขาบอกนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเราสามารถใช้น้ำอุณหภูมิห้องได้เลยนะ แล้วก็ Espresso 1ช็อตเนี่ยใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ 50 มิลลิลิตร ดังนั้นเขาก็แนะนำให้เราใส่น้ำลงไปที่ 50 มิลลิลิตรทุกครั้งค่ะ โดยเราไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าตรงนี้ทุกคนเขาจะมีบอกปริมาตรอยู่ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันเลยค่ะ มาเริ่มสกัดกันเลยดีกว่า ปิดฝาค่ะ วิธีเขาก็บอกว่าถ้าสมมติเราใส่น้ำลงไปแบบที่เป็นอุณหภูมิห้องใช่ไหมคะ ให้กดปุ่มค้างประมาณ 2 วิ พอได้ยินเสียงปี๊บปุ๊บก็ให้ปล่อย แล้วก็รอมันทำงานค่ะ ใช้เวลาประมาณ 200 วินาทีกว่าน้ำจะเดือด แล้วก็ทำการสกัดออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าว่าเป็นอย่างนั้นไหม มีเสียงปี๊บแล้วทุกคน ก็ต้องถืออย่างนี้ไปใช่ปะ ถืออย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ วางอย่างนี้ได้ไหม วางอย่างนี้ได้ปะ มันจะมีไฟ LED บอกสถานะการทำงานอย่างนี้ด้วยอะทุกคน นี่ ตื่นเต้นนะเนี่ย เราก็ต้องถือไปอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆในเว็บเราเห็นเขามีแกดเจิตนะ แบบ stand for หรือกระเป๋าอะไรเงี้ย สำหรับตัว Outin Nano โดยเฉพาะเลยก็ ลองไปช้อปปิ้งดูได้นะคะ ข้อดีอย่างคือเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องใช้ตาชั่งด้วยอะทุกคน เพราะว่าเขาคิดมาดีแล้วเนาะ ว่าจริงๆแล้วมี scale bar บอกว่า 50 มิลลิลิตรอยู่ที่ตรงไหน เราก็แทบจะไม่ต้องชั่งน้ำเลย แต่สำหรับตัวกาแฟก็ จริงๆ ถ้าบางคนบดไปจากบ้านเลยหรือใช้แคปซูลเราว่ามันก็จบปัญหาค่ะ มายังอะ อุ๊ย มีเสียงปี๊บ ทำงานเองจริงด้วยอะ สกัดสวยมากด้วยทุกคน ทำเป็นเล่น อันนี้ก็น่าจะหมดน้ำที่เราเติมไว้ 50 แล้วมันก็จะหยุดเองอัตโนมัติค่ะ หรือจริงๆเรากดเองก็ได้นะ เพราะเมื่อกี้แผ่นพลาสติกเขาบอกใช่ไหม นี่ เครมาสวยงามอยู่นะ นี่ เห็นปะ เดี๋ยวเราชิมช็อตกันก่อนดีไหม ก่อนจะไปลองผสมน้ำ ได้อยู่นะ ถูกต้องอยู่นะ เดี๋ยวลองไปชงกับน้ำดูดีกว่าค่ะ นี่ เราว่าเราเทน้ำเยอะไปนิดนึงทุกคน เพราะว่าจริงๆมันอาจจะสกัดออกมาน้อยกว่า 50 แหละ แต่เราว่าจริงๆมันคือความแบบ มันน่าเสียดายไปนิดนึงอะตรงที่เขาสามารถใส่กาแฟลงไปในบาสเกตได้แค่ 7 กรัมอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย อยากให้มันใส่ได้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง ก็จะทำให้กาแฟเข้มข้นขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ปรับได้แหละ เราว่าก็ปรับน้ำให้น้อยลงค่ะ มาทุกคนหลังจากใช้งานแล้วเราขอสรุปนะคะ ข้อดีของเจ้าเครื่องนี้เลยคือ 1 มันใช้ง่ายมากทุกคน มันเข้าใจทุกอย่างได้ในปุ่มเดียวเนาะ แล้วมันก็สามารถทำความร้อนได้ตัวของมันเองจริง ตัวกาแฟที่สกัดออกมามีรสชาติที่ดีนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างครีมาออกมาสวยงามนะ ตัวแรงดันบาร์ 20 อะก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากออกไปท่องเที่ยวข้างนอกละกัน เราว่ามันตอบโจทย์มากๆนะ มันพกไอ้ตัวนี้ไปตัวเดียวเราจบเลยอะแบบไม่ต้องมีกาไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องคิดมากด้วยใดๆก็คือจริงๆถ้าขี้เกียจเอากาแฟสดไปตัวแคปซูลก็ยังตอบโจทย์นะเราคิดว่าดีมากๆเลยล่ะค่ะไปเที่ยวก็ยังสามารถมีกาแฟที่อร่อยได้ด้วยนะตัวราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณเท่าที่เราเข้าไปดูในเว็บ InTrend Mall นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 6,990 บาทค่ะแต่ว่าเขามีจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นราคาเต็มค่ะยังไงก็สามารถเข้าไปเช็คราคาได้เรื่อยๆเลยนะยังไงวันนี้รีวิว Mood and Scene ขอไปก่อนนะถ้าครั้งหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกค่ะยังไงก็ช่อง Mood and Scene ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคนยังอยู่นะคะแต่ว่าถ้าตอนนี้ใครคิดถึงอะไรยังไงก็สามารถไปดูได้ที่ IG TikTok อะไรอย่างนี้ได้นะคะจริงๆทำคลิปสั้นอยู่ตลอดค่ะ ยังไงวันนี้ Mood and Scene ไปก่อนดีกว่า ใครสนใจก็อย่าลืมไป ติดตามได้ตามช่องทางนะคะ ยังไงวันนี้ Mood and Scene ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย